ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าเครื่องยนต์4จังหวะ แล้วเครื่องยนต์4จังหวะมันทำงานยังไง เครื่องยนต์4จังหวะก็อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้งานประจำ เครื่องยนต์4จังหวะหรือ Four Stroke Engine เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในประเภทหนึ่ง ซึ่งลูกสูบมีช่วงชักเต็มกระบอกสูบอยู่ที่ 4 ช่วงชัก 1. ดูดลูกสูบเลื่อนลงสูบไอดีเข้ามา ลิ้นไอดีเปิด เพื่อดูดไอดีเข้ามาในกระบอกสูบ ลิ้นไอเสียปิด 2. อัด ลูกสูบเลื่อนขึ้นจากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน ลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียปิดสนิท ไอดีถูกแรงอัดอย่างรวดเร็ว จนอุณหภูมิสูงสุด 700-900 องศาเซลเซียส 3. ระเบิด ลูกสูบเลื่อนขึ้นไปกระแทกหัวเทียน ในเครื่องยนต์เบนซินจุดประกายไฟเผาไหม้ไอดีเกิดการระเบิดขึ้นในห้องเผาไหม้ แรงระเบิดทำให้ลูกสูบเลื่อนลงทำให้เพลาข้อเหวี่ยงเกิดการหมุน เครื่องยนต์ได้พลังงานในช่วงชักนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล 4. คลาย ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้น ลิ้นไอดีปิด ลิ้นไอเสียเปิด แก๊สไอเสียออกจากกระบอกสูบ ผ่านลิ้นไอเสีย ท่อไอเสียและออกสู่ชั้นบรรยากาศภายนอกเครื่องยนต์ และนี่ก็คือหลักการทำงานของเครื่องยนต์4จังหวะ ซึ่งให้มันได้ชื่อว่ารถ4จังหวะนั่นเอง